もしもしนะคุณนัสสึ
อ่าพอดีฉันว่างน่ะก็เลยอยากจะชวนคุณเดินเล่นน่ะ หลังจากเลิกงานน่ะฉันว่าง
ฮะชวน เอเจ้าผมไปเดินเล่นเหรอ
ใช่ค่ะเดินเล่นที่สวนตอนนี้สวนกำลังสวยเลยอะ
อ๋อครับ
เอ่อชื่อ คุโด
เท่าไหร่ครับ
อะ
อ่า
เซียวสเกะ
เงินครับ
สี่สามสิบสองพันสองค่ะ อ๋อคุณด้านหลัง
ไงนะ ไอพาผมไปสักหน่อยแนะนำหน่อยได้ไหมอ่า อ๋อเปิดซองที่นี้ด้วยเหรอ อ๋อโซกานะ อ่า เดี๋ยววันนี้ขอดูหน่อยสิว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ อ่ะ สองเมนู อ่าไหนพาผมไปดูหน่อยสิว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะ ไอ้ร้านก็เปิดร้านเพิ่งเปิดซะด้วยใช่ไหมเนี่ย อืมเอ๊ะจะว่าไปเออ เราเคยเจอกันหรือเปล่านะวันก่อนอะ คุณรถเมล์อ้าวคุณเองเหรอเนี่ยที่ที่เป็นเจ้ขับรถเมล์เนี่ยฮะ โอ้เป็นไงเป็นไงบ้างแล้วมันพลิกผันยังไงทำไมจากขับรถเมล์มาพลิกผันมาทำมาทำคาเฟ่แบบนี้เนี่ย ก็ว่าอยู่ฮะงั้นก็มีมีเมนูอะไรบ้างนะ โอ้ดีมันก็เอาข้าวของไข่กับชาซากุระสักหน่อยนะอย่างละอัน โอ้เสร็จละสี่ร้อยแล้วโอเคไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา ผมขอจ่ายเป็นเงินสดแล้วกันนะผมวางไว้เออวางไว้เคาน์เตอร์หน่อยก่อน เคาน์เตอร์ตรงนี้ไง เป็นเซละสี่ร้อยเนาะเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะ ไอ้โดสดเดี๋ยววางเงินวางไว้ที่เคาน์เตอร์แล้วครับอ่ะตรงนี้เอาเนี่ยอาหารอยู่ตรงนี้เลยนี่ โอเคขอบคุณมากอาริกาโตโกไซมัส เงินวางที่เคาน์เตอร์แล้วนะครับ ฮัลโหลคุณ เจ้าของร้าน
หืม อะไรคะ
เอ๊ะมีมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเห็นผมก็เห็นเจ้าของร้านมองมาสักพักแล้วนะ
อ๋อก็มองว่าคุณลูกค้าต้องการอะไรอีกไหมน่ะ
อ่า <laughs> นู่นนะนะ อ่าเบื้องต้นก็อาหารน้ำอาหารกับน้ำชาอร่อยดีนะ
โอ้
ดีนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อก็เรื่อยๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้เริ่มเงียบลงละ
อ่า นั่นน่ะดูจากสภาพแล้วอาจจะต้องให้เวลาร้านนิดหนึ่งอะนะร้านเปิดมาได้กี่วันแล้วน่ะ
เพิ่งวันนี้วันแรกนะคะ
<laughs> อ๋อวันนี้วันแรก นะ
อ๋อไหนๆคุณก็เป็นแท็กซี่แล้วเอ่อ เวลารับลูกค้าก็ช่วยโฆษณาร้านฉันได้ไหม
อ่าโฆษณาร้านเหรอ
ใช่ฉันมีอยู่สามเอ่อสองสาขาน่ะ สาขาที่นี่กับอูบุคาเฟ่น่ะ
อ่าที่นี่ก็อู้คาเฟ่เนาะอ่าได้เลยได้เลย
ใช่ แล้วสาขาที่สามเตรียมกำลังจะเปิดแล้วแต่ยังสร้างไม่เสร็จ
โอ้ แป๊บก็จะเปิดสาขาสามแล้วเหรอเนี่ย
ใช่มันเป็นร้านสีชมพูที่มีตุ๊กตาน้องหมีน่ะ
อ่า โอเคสู้กันนะถ้างั้นก็เดี๋ยวขอตัวก่อนขอตัวก่อนแล้วกันนะอาหารอร่อยมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไว้โอกาส
จะเจอใครจะลอง
ฮะ
จะลองโฆษณาให้เขาหน่อยแล้วกันนะ <laughs>
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาไว้เจอนะอ่าคุณเดี๋ยวผมลืมชื่อคุณอะไรนะเราเคยถามชื่อหรือยังนะ
และ อ่าถามแล้วถามอีกรอบก็ได้ถามทุกรอบก็ได้
อ่า โอเค <laughs> อ่า ชื่ออะไรนะคุณน่ะ
นัสเมะซายุริ
นัตสึเมะ นัตสึเมะซายุริ
ใช
อ่าโอเคคุณนัตสึเมะซะผมอ่า
่
ทาจิบานะนะทาทาจิบานะทัศนัยนะ
เรียก อ๋อทัศนัย อ่าเรียกฉันสั้นๆว่านัตสึก็ได้
อ่านัตสึ
ถ้ามันเรียกยากอะ
อ่าได้คุณนัตสึได้เลยถ้างั้นก็เดี๋ยว ไว้มีโอกาสผมกลับมาอีกรอบนะคุณนัตสึ
ได้ค่ะคุณทัศนัย
อ่ะไว้เจอกันนะ
แล้วเจอกันค่ะ
มีอะไรเปล่าครับเนี่ย
อ่าพอดีไหนๆก็เห็นขับรถแล้วก็เลยแบบกลัวง่วงเลยเอากาแฟมาให้แก้วนึงฟรีๆค่ะ
โอ้โห
เป็นบริการทางร้านน่ะ
โอ้ กาแฟ โอ้กากาแฟกาแฟฟรีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ผมไม่กล้ารับเลยให้ตายเถอะคุณอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กาแฟเออกากาแฟฟรีใช่ไหม
ถือว่าเป็นอ่าบริการทางร้านและการเปิดร้านวันแรกน่ะ
โอ้อาริกาโตโกไซมัสขอบคุณมากครับ จากตรงนี้มาก็ถ้าคิดแล้วประมาณ もしもしนะคุณนัตสึ
อ่าพอดีฉันว่างน่ะก็เลยอยากจะชวนคุณเดินเล่นน่ะ หลังจากเลิกงานน่ะฉันว่าง
ฮะชวน เอเจ้าผมไปเดินเล่นเหรอ
ใช่ค่ะเดินเล่นที่สวนตอนนี้สวนกำลังสวยเลยอะ
เอ
ไม่สวนที่คุณส่งมาตะเกีย
อ๋อสวนกลางเมืองนั่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะผมดูก่อนเพราะว่าผมกำลังไปรับเจ้าสุดท้ายของวันนี้อยู่ดูซิว่าผมจะเลิกทันไหม แต่ก็เออน่าสนใจดีนะไปเดินที่สวนอะไรเนี่ย
ถ้า อืมถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเกรงใจคุณน่ะทำงานอยู่น่ะ
อ่า <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวแต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้ผมมี contact คุณแล้วนะคุณอ่านัตสึ
อืม
ผมมี contact ไว้แล้วถ้างั้นเดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างไปผมอาจจะโทรไปนะคุณนัตสึ
โอเคค่ะ
อ่ะถ้างั้นไว้อ่าเอาไว้เจอกันครับถ้าเกิดผมแบบส่งเสร็จแล้วก็แบบมีเวลาว่างไงผมอาจจะโทรไปนะ
โอเคค่ะ
<laughs> ถ้างั้นก็ เอาไว้เจอกันครับคุณนัตสึ
เอาไว้เจอกันค่ะ
เจอกันครับ
ผมมา
สวัสดีครับ เอ้าคุณซูซูกิหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าคุณซูซูกิ
อืม
ไม่สบายเหรอคะถึงมาหาหมออะ
เออพอดีรถรถรถผมเผลอตัดหน้ารถครับ
โอ
รถเกิดมัน
อุ๊ยเอ้าคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยคุณซูซูกิคุณไหวไหม
้
ก็
เนี่ย
ก็ก็ก็เข้าเฝือกครับ
โอ้อย่างนี้ฉันจะจ้างงาน
เอ้า
เคียวสุเกะ เคียวสุเกะมิซึคุนิ
เอ้ยเอ้ยมีใครเข้าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ปกติดีนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากๆครับคุณหมอ
ค่ะยินดีให้บริการค่ะ
ครับ
นี่คืออะไรครับเนี่ยเจ๊
น่าจะบ่งบอกคนบาดเจ็บหนักที่สุดนะ
คุณหมอ อันอันนั้นคืออะไรนะ
มีคนตาย
เฮ้ย
อ๋อมันคือ
ใช่เหรอใช่เหรอไม่ใช่แล้ว
หรือเปล่า
แจ้งเคสที่กำลังจะมาที่โรงพยาบาลนะคะ
ใช่ใช่ไหมครับหมอมี มีคนตายแล้วเหรอครับหมอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือแบบ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
paramedic ที่ออกไปรับเหตุนะคะเขาจะแจ้งโรงพยาบาลล่วงหน้าด้วยวิธีนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้เห็นตัวแดงๆนึกว่ามีคนตายซะแล้วนะหมอ
อ๋อก็มันเป็นอาการร้ายแรงอะค่ะสาหัส
อ๋อบาดเจ็บสาหัสเลยเหรอเนี่ย